สวัสดีครับ เซล APY นะครับ ศูนย์ซูซูกิสี่แยกอุรุพงศ์098-419-9269 สำหรับ FC ที่เคยติดตามผลงานการรีวิวรถหลายๆ รุ่น ที่ผ่านมา เดี๋ยววันนี้ขอไปแบบสั้นๆ กระชับ นี่คือวันแรกที่เราได้รับ นี่เลย XL7 Hybrid Empower Your Journey เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ผมพยายามจะรวบให้ เข้าใจสั้นๆ ไม่เยินเยอะเลย 1. หน้ากระจังใหม่ คือปกติ XL7 เดิมมันจะมีกลือตัวกลางนี้ อันนี้มีคิ้วโครเมียมด้านบน กับด้านล่างเพิ่มขึ้นมา เพิ่มความสวยงามทำให้รถมันดู หรูหราขึ้น บึกบึนขึ้น นะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่งเริ่มมีใน XL7 นะฮะ พอเราล็อกรถ นะฮะ กระจกจะพับเก็บให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่า แล้วถ้ากางออกล่ะ ปลดล็อกแล้วกางไหม ไม่กางนะครับ เราต้องเข้าไปสตาร์ทเครื่องก่อนถึงจะกางให้ เหตุผลเพื่อความปลอดภัยของซูซูกิให้เหตุผลว่า ถ้าอยู่ๆเราปลดล็อกรถแล้วให้กระจกกางออกเลย โดยเราไม่ได้สำรวจรอบรถก่อน เราไม่รู้ว่าตอนที่กระจกมันกางออกมา มันจะไปโดนอะไรซะหรือเปล่านะฮะวิธีการเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ผมจะทำให้ดู พอปลดล็อกรถเสร็จนะครับ เราต้อง สตาร์ทเครื่องก่อนนะฮะวิธีการก็คือเหยียบเบรกปุ๊บแล้วกด push start นะฮะเห็นไหมฮะกระจกก็จะกางออกให้ นะครับ มันใช้วิธีเดิมก็ได้กดตรงนี้ก็ได้ หรือกดตรงนี้ค้างเอาไว้ก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งใหม่ที่เพิ่งมีใน XL7 Cruise Control ระบบปรับตั้งความเร็วคงที่เวลาเราเดินทางต่างจังหวัด สิ่งนี้ถ้าเราตั้งความเร็วไว้คงที่มันจะช่วยทำให้รถจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับXL7 ใหม่ Hybrid เนี่ย โดยภาพรวม ค่าเฉลี่ยแล้วจะประหยัดน้ำมันขึ้นกว่ารุ่นเดิมพอสมควร ถ้า XL7 เดิม ที่เป็นเครื่อง ICE ก็คือ Internal Combustion Engine ก็คือเครื่องสันดาปภายในอย่างเดียวโดยยังไม่มีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยเนี่ย ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ 16 กิโลลิตร แต่ตัวใหม่ไปได้ถึงเกือบๆ 18 กิโลลิตรนะฮะ ดีขึ้นมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ พอมันมี Cruise Control เข้ามาช่วยเนี่ย เวลาเราเดินทางต่างจังหวัดระยะยาวเนี่ย มันจะช่วยทำให้ยิ่งประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่ เพราะว่าการที่รถจะประหยัดน้ำมันสูงสุด ก็ต่อเมื่อคุณเดินทางที่ความเร็วคงที่ไม่เพิ่มและไม่ลด ทีนี้รถที่มันไม่มี cruise control เรา control ด้วยเท้าเราเองเนี่ย สมมุติพี่จะเหยียบให้มัน 90 เป๊ะหรือ100ทำไม่ได้ยาก นะฮะ แต่พอเราตั้ง cruise control เสร็จปุ๊บ มันล็อกที่เท่านั้นเราก็ไม่ต้อง เสียสมาธินะฮะเอาสมาธิไปอยู่นอกรถได้เดี๋ยวเราจะสาธิตด้วยการเอารถคันนี้นี่วันนี้เราเพิ่งได้รถลงมาจากเทรลเลอร์หมาดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปลองเติมน้ำมันกันดูว่าถ้าเติมน้ำมัน E20 นะวันนี้เรายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปลองดูว่าเต็มถังแล้วจะกี่บาทนะครับ นอกจาก Cruise Control นอกจากกระจกข้างพับเก็บไฟฟ้า หน้ากระจังใหม่แล้วนะฮะส่วนอื่นที่ดีๆก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม กล้องหน้ารถกล้องบันทึกยังคงมีอยู่ Wireless Charger ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันไปลองเติมน้ำมันสดๆเดี๋ยวนี้เลยว่ากี่บาทเต็มถังเราจะได้มาคำนวณถูกว่าค่าใช้จ่ายแล้วเท่าไหร่ครับ จะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยไฟโชว์เลยเห็นไหมครับ หมดแห้งแก๊กเลยนะ ในขณะที่ส่วนประกอบของหน้าปัดรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นว่าด้านบนเนี่ย37 องศาก็คือว่าโชว์ว่าด้านนอกอุณหภูมิรถ คือบรรยากาศภายนอกตอนนี้เท่านี้ เวลาอันนี้คือ บอกว่าเครื่องยนต์ทำงานหรือมอเตอร์ทำงานหรือความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเติมน้ำมันกันดูนะครับ แล้วไอ้สัญลักษณ์เมื่อกี้ก็คือว่าตัวระบบใหม่ที่มีก็คือว่า ในไฮบริดตัวใหม่ของ Suzuki เนี่ยมันมีระบบ idling stop ให้ ก็คือว่าเวลาคุณจอดติดไฟแดงอยู่ในเมือง นะครับถ้าจอดนานเกินกว่าเท่านี้เท่านั้นเท่าโน้นเนี่ย มันจะดับเครื่องเพื่อการประหยัดน้ำมันแล้วก็ เพื่อ ไม่ให้มีมลภาวะ นะครับ เอาละเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่า เติมน้ำมัน E20 ราคาณปัจจุบันวันนี้วันที่ 28 มีนาคมปี 67 เริ่มมีงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact แล้วนะครับเต็มถังเลยเนี่ยตั้งแต่ ถังน้ำมันแห้งแก๊กอย่างเงี้ย จะเป็นเท่าไหร่ ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกล้องด้านหน้าเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่กล้องอย่างเดียวมันสามารถบันทึกอุบัติเหตุได้ด้วยคุณก็ไม่ต้องไป อ้าวเฮ้ย ไปติดตั้งเพิ่มนะครับ มันมีฟังก์ชันที่ สามารถ 30 กว่าลิตรเต็มถัง เป็นเงินประมาณ 1,300 กว่าบาทไม่น่าจะเกิน 1,400 อ้าวซัดเต็มถังเลยน้องเอาให้เต็ม นะฮะต้องอะไรก่อนไหม โอเค มันก็น่าจะเป็นเงินประมาณนี้แหละไม่เกิน 1,400 นะครับ นั่นนี่คือความสามารถความจุของถังน้ำมันของ Suzuki XL7 ประมาณเนี้ย30 กว่าลิตรไม่เกิน 40 ลิตร แล้วเดี๋ยว ค่อยไปคำนวณให้ดูว่าสุดท้ายจบแล้วมันเป็นจำนวนหรือว่าเป็นปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นหลังคาดำด้วยนะ ออกใบเสร็จ APY นะฮะเป็นหลังคาดำจากโรงงานนะครับ มันก็จะรับกับตรงนี้แล้วก็ได้คิ้วโครเมียมตัวนี้เพิ่ม ไม่ได้แรปสติกเกอร์นะฮะมันพ่นสีมาจากโรงงานตามนี้เลยนี่นะครับเราจะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆขึ้นตรงนี้เราจะมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีพวกเครื่องดื่มที่มี ต้องการหล่อเลี้ยงความเย็นเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะฮะจะมีลมออก นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น wireless charger เวลาเรามีโทรศัพท์ที่มี wireless charger ก็มาวางตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราต้องการวางของแล้วไม่ต้องการให้ เกิดอันตรายนะฮะอย่างเช่นพวกคีย์การ์ดเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันสามารถเปิดปิดตัว wireless charger ได้ เพราะบางคนไม่รู้ไงฮะชอบเอาคีย์การ์ดเข้าหอเข้าบ้านเข้าหมู่บ้านอะไรมาวางแล้วพอตัวนี้มันเป็น wireless charger มันก็จะจ่ายพลังงานออกมา มันก็จะทำให้รถ คีย์การ์ดที่คุณเอามาวางอ่ะ มีปฏิกิริยากับ ตัว พลังงานไฟฟ้าที่เขาส่งออกมานะครับ ตัว XL7 เนี่ยไฟหน้าจะเป็น LED แล้วก็ตัว นะฮะผมจะสาธิตให้ดูเห็นไหมฮะอันนี้ด้านหน้าเป็นระบบไฟ ตัวระบบไฟของ XL7 เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่า มันสามารถปรับสภาวะให้มันเหมาะสมกับตอนที่เวลาคุณจะใช้งานตามสัมภาระที่คุณมีอย่างเช่นนั่ง7คนหรือพับเบาะแถว2แถว3ลงแล้วไปบรรทุกของหนักๆมันก็จะเกิดอาการท้ายห้อยหน้าเชิดได้ ดูแนวแสงไฟที่อยู่ตรงกำแพงนะฮะผมจะปรับให้ดู เนี่ยฮะ มันสามารถปรับไฟให้ก้มเงยได้ตามความปลอดภัยของคุณนะครับอันนี้ปรับก้มอันนี้จะปรับเงยนะครับเห็นไหมฮะระยะของแสงไฟมันจะปรับขึ้นปรับลงได้คือนี่คือสิ่งที่ XL ทำให้ได้ แต่คนทั่วไปไม่เคยรู้ว่ามันใช้งานได้แล้วมันทำงานแบบนี้ได้เราจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวกับฟีเจอร์หลายๆอย่างที่คุณจะได้เอามา รับรู้ได้ว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้างนะครับคือจะแทรกให้ตลอดนะครับ ตัว หน้าปัดตัวใหม่อันนี้นะฮะก็สามารถที่จะบอกสถานภาพหลายๆอย่างได้เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูที่หน้าปัดตัวนี้นะฮะอันนี้จะบอกสถานภาพว่าเครื่องยนต์ทำงานมอเตอร์ทำงานแล้วก็แบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะบอกค่าต่างๆที่เราต้องการตั้งค่าได้ว่า วิ่งไปเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้คือ motion นะฮะหมายความว่า เวลาเราขับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะคอยบ่งบอกว่า เวลาพี่คุณเข้าโค้งเนี่ยมันจะเกิดแรงเหวี่ยงแรง G หรือแรงหนีศูนย์กลางเป็นจำนวนเท่าไหร่ซึ่ง XL7 ให้มา เป็นมาตรฐานตั้งแต่รุ่นเก่าแล้ว ซึ่งผมชอบไอ้ฟีเจอร์อันนี้มากเลย แต่บางคนก็ใช้ไม่เป็น นะฮะ ตัวนี้จะคอยบอกว่า torque กับ power คือพละกำลังของเครื่องยนต์ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้อ่ะผมสาธิตให้ดูเดี๋ยวพอเราเหยียบปุ๊บมันจะบอกเลยว่า power เท่านี้ torque เท่านี้ คือจริง ๆ แล้วเวลาเราขับรถเนี่ย เราใช้ torque เป็นหลักนะฮะ เราไม่ค่อยได้ใช้ power สักเท่าไหร่ เพราะ power มันมักจะมาที่รอบ สูงสุด แต่ torque เนี่ยพอเราเหยียบปุ๊บมาเลยนะครับ นะฮะ อันนี้จะบอกค่าว่าเบรกหรืออะไรต่างๆนะอันนี้กลับมาค่ามาตรฐานเดิม ก็เดี๋ยววันนี้เราเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ดีว่าตอนนี้แดดร่มลมตกก็เลยสามารถเห็นระยะการตั้งไฟได้ นะครับ อ้ออีกอันนึงลืมบอกไป ตัวไฟหน้าของ XL7 รุ่นใหม่เนี่ย Hybrid เนี่ย มีฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือ ตัวฟังก์ชัน Follow me home หมายความว่าเวลาเราเข้าบ้าน เราเอาหน้ารถหันเข้าบ้านนะครับ พอพี่ดับเครื่องเสร็จไฟหน้าจะยังติดค้างไว้อยู่ อาจจะ 20 หรือ 30 วินาทีเพื่อความปลอดภัย ล็อกรถเสร็จไฟหน้าก็จะยังไม่ดับนะครับ เราเดินเข้าบ้านก็ยังสามารถที่จะ มีไฟส่องสว่างให้คุณเดินเข้าบ้านได้ไม่ต้องไปเหยียบ งิ้วเงี้ยวเขี้ยวขอที่มันเลื้อยอยู่แล้วเรามองไม่เห็นเพราะมันมืด หรือไปเดินเตะกระถางต้นไม้หรืออะไรของเล่นของลูกที่วางอยู่แล้วมันกีดขวางโดยเรา นึกไม่ถึง ซึ่งไอ้โปรแกรมเนี้ยมันมีข้อดีก็คือว่าเวลาก่อนพี่จะขึ้นมารถตอนที่มันมืดๆ ถ้าพี่ปลด ล็อกรถปุ๊บไฟหน้ามันก็จะติดสว่างให้ด้วยนะครับ มันไม่ได้แค่ตอนดับเครื่องอย่างเดียว ก็ได้ทั้งสองอย่างครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ